เดี๋ยวเราทุกคนก็ด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับ Filllykung กันอีกแล้วนะครับ วันนี้เนี่ยผมก็จะมาเล่นมินิเกม Deathrun นั่นเองนะครับในเซิร์ฟเวอร์ HiveMC อีกแล้วนะครับ ซึ่งมินิเกมนี้เนี่ยผมก็เพิ่งเล่นไปเมื่อประมาณ 2 วันที่แล้วนะครับวันนี้เนี่ยผมก็กลับมาเล่นอีกรอบนึงนะครับ แบบตอนนี้เนี่ยคือความรู้สึกผมมันรู้สึกแบบ มันแบบ มันเอ้ย นะครับถ้าใครที่ไม่เข้าใจไม่ต้องเป็นห่วงนะครับเพราะผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมต้องทำเสียงแบบนั้นนะครับคือความรู้สึกมันแบบมันอยากเล่นอีกรอบหนึ่งนะครับ เนี่ยผมก็เลยว่าเดี๋ยวมาเล่นกันหน่อยละกันนะครับแล้วก็ตอนนี้เนี่ยผมก็เปิดโพลนะครับโพลโหวตหรือว่าไอ้แบบยังไงเปิดโหวตนั่นเองนะครับว่าสนใจให้ผมทำแบบเป็นซีรีส์มินิเกมอะไรนั่นเองนะครับตัวลิงก์เนี่ยก็จะอยู่ที่ใต้ description นะครับสำหรับตัวของแหล่งที่จะโหวตได้นั่นเองนะครับก็รบกวนทางท่านผู้ชมทางบ้านหน่อยนะครับเพื่อที่จะได้แบบโหวตว่าอยากเห็นมินิเกมอะไรที่ผมจะทำเป็นซีรีส์นั่นเองนะครับโดยที่เนี่ยอันนี้เนี่ยผมจะอัพแบบเป็นตารางวันจันทร์พุธศุกร์นั่นเองนะครับอัพทุกๆ 4 โมงเย็นนะครับสำหรับตัวของวันจันทร์พุธศุกร์นะครับก็สามารถไปโหวตมินิเกมกันได้เลยนะครับตอนนี้เนี่ยก็ยังเปิดโหวตอยู่นะครับโอเคมาแล้วก็สำหรับใครที่มาดูช่องผมเป็นครั้งแรกนะครับก็ช่องนี้เนี่ยก็อัพทุกๆวันเลยนะครับวันจันทร์ถึงศุกร์ทุกๆ 4 โมงเย็นแล้วก็เสาร์อาทิตย์ทุกๆ 9 โมงเช้านะครับก็สามารถติดตามดูกันได้นะครับถ้าสนใจแล้วก็ตอนนี้เนี่ยก็รู้สึกจะมีเทศกาลงานเกมไทยเกมโชว์ใช่ไหม นะครับซึ่งวันศุกร์ก็คือวันนี้นะครับที่ผมอัพคลิปไปเนี่ยก็คือวันนี้เนี่ยผมก็ไม่ได้ไปนะครับเพราะว่าต้องไปโรงเรียนส่วนวันพรุ่งนี้ก็คือวันเสาร์ใช่ไหมครับก็อาจจะไปช่วงแบบบ่ายๆแบบนี้นะครับแบบบ่ายสามแบบนี้เพราะว่าผมเนี่ยต้องไปสอบ IELTS นะครับคือต้องไปสอบก่อนแล้วก็ค่อยๆไปที่งานนะครับแล้วก็ส่วนวันอาทิตย์เนี่ยผมไปทั้งวันเลยนะครับก็สามารถเจอกันได้นะครับแต่ว่าผมไม่แน่ใจว่าจะมีที่ที่ผมยืนแบบเป็นอยู่ประจำแบบนี้หรือเปล่านะครับเพราะปกติผมก็เดินมั่วซั่วไปทุกปีเลยนะครับโอเคมาตอนนี้เดี๋ยวเราจะไปเล่นมินิเกมของ Deathrun กันแล้วนั่นเองนะครับส่วนคำอธิบายว่ามินิเกมนี้มันเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะไปอธิบายตอนที่เราอยู่ในเกมกันเลยนะครับโอเคมาเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปเลยดีกว่าครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ โอเคครับผมตอนนี้เนี่ยเราก็ได้อยู่ในด่านแรกแล้วนั่นเองนะครับส่วนตัวมินิเกมนี้เนี่ยรายละเอียดเดี๋ยวผมจะพูดตอนนี้เลยละกันนะครับก็คือเนี่ยจะมีคนที่จะค่อยๆแบบไอ้ปลดล็อกกับดักอะไรพวกนี้นะเพื่อที่จะทำให้เราเสียชีวิตนั่นเองนะครับหากเราเสียชีวิตเนี่ยเราก็จะเสียแบบยังไงพวกแต้มคะแนนไอตัวชีวิตไปนั่นเองนะครับหากแต้มหมดเราก็หมดสิทธิ์เล่นนะครับแต่ว่าถ้าเรายังแต้มไม่หมดเราก็สามารถตายแล้วก็เกิดใหม่ได้นั่นเองนะครับโดยอันนี้เนี่ยจะมี checkpoint ด้วยครับถ้าสมมติว่าไปตายแบบด่านไกลๆไม่ต้องมาเริ่มที่จุดแรกครับมันก็จะแบบไปเริ่มตรง checkpoint ล่าสุดที่เราวิ่งผ่านไปนั่นเองนะครับโอเคแล้วก็จะมีพวก item อยู่นะครับก็คือแดดไปแบบนี้นะครับแต่ต้องใช้แบบดีๆหน่อยนะครับโอเคตอนนี้เกมกำลังจะเริ่มแล้วครับ1วิแล้วก็เรียบร้อยครับมาแล้วก็ด่านแรกนะครับมาผมต้องรอครับรอให้มันกินไก่ก่อนครับนานเรียบร้อยครับไปแล้วนั่นไงนั่นแหละครับก็จะเห็นนะครับอันนี้ก็คือตัวอย่างคนที่ได้เสียไป นะครับถ้าโดนน้ำเนี่ยก็คือตายเลยนะครับเพราะฉะนั้นอย่าโดนน้ำเด็ดขาดครับแล้วก็อันนี้เนี่ยก็คือ checkpoint นะครับโอเคมาแล้วก็อันที่สองอันที่สองนะครับมาเอ้ยเดี๋ยวให้ไอ้คนวางกับดักที่มันหายไปเลยครับ <laughs> เฮ้ยเฮ้ยเอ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 ้ยอ๋อเนี่ยเจอตัวหนึ่งครับเจอ1 EA ครับผมโอเคไม่เป็นไรวิ่งวิ่งไอ้นี่แล้วกันมาผมคงไม่ได้กระโดดตรงนี้ครับ โอเคมาปล่อยมันไปครับ อันแน่อันแน่เอา เดี๋ยวใจเย็นนะใจเย็นๆนะได้ยินป้อมป๊อแป๊ะแป๊ะกันเต็มไปหมดเลยเดี๋ยวอันนี้ต้องกระโดด parkour ตรงนี้เนาะโอเค มาแล้วอันนี้วิ่งไปไงอ่ะ อ๋อมันเป็นไอ้นี่โอ้เข้าใจครับอันนี้มันเป็นพื้นล่องหนครับ โอเคแล้วก็อุ้ยเดี๋ยว คนนี้มันทำไมพวกนี้มันรู้สึกมันวิ่งเร็วกันจังครับโอเคไม่เป็นไรครับอันนี้น่าจะเป็นแผ่นกระโดดครับทำให้เรา boost jump นิดนึงครับโอเคมาแล้วก็ได้ boost jump อีกอันหนึ่งแล้วก็อันนี้จะได้ boost jump อีกอันหนึ่งครับโอเคแล้วผมต้องวิ่งไปทางไหนต่ออ่ะอ๋อเนี่ยโอเค ผมวิ่งวิ่งวิ่งรอบ360องศากันเลยทีเดียว นั่นไงครับติดใหญ่เต็มที่ครับโอ้โหเสียงระเบิดเพิ่งผ่านไปเต็มข้างหน้าเลยแปลว่าแถวนี้ยังมีคนอยู่ครับโอ้ยโอ้ยโอเคมาค่อยๆครับเอ้ยแบบช่วย กระโดดแบบนี้ เรื่องอันนี้soul sand ผมก็ว่าอยู่ทำไมมันดูหนืดๆเดี๋ยว โอเคไหนดูซิโอ้โอ้โอ้มองไม่เห็นเดี๋ยว ได้ไหมไม่ได้ครับโอเคเอาใหม่ครับอันนี้สงสัยผมต้องกระโดดเดี๋ยวนานเนี่ยครับ เรียบร้อยครับปึ้ง โอ้ไม่ถึงด้วยครับผมว่าเอาแบบนี้ดีกว่าผมใช้ item เลยดีกว่าครับโดยที่ผมจะสาธิตตอนนี้เลยครับนี่วิ่งแบบนี้นะครับแล้วก็หันหลังปึ๊บโอเคครับเอ้ย เอ้ย เอ้ย เอ้ยเอ้ย อันนี้แล้วกันครับโอ้ยโอ้ยเกือบครับเกือบโอเคอันนี้ ผมจะค่อยๆแล้วกันนะครับอันนี้ต้องสงสัยต้องค่อยๆพาครัวครับนี่กระโดดแบบนี้กระโดดแบบนี้แบบนี้แล้วก็เข้าไปก่อนครับปึ๊บ โอเคมาไอ้ตรงนี้ไอ้เนี่ยมันไม่อยู่ครับมันไม่อยู่ผมวิ่งไปเลยแล้วกันวิ่งผ่านสบายๆครับ มาเดี๋ยวที่เซรีน่ายังอยู่ข้างหน้าเราครับโอเคเซรีน่าอยู่ข้างหน้ามาแซงหน้าเลยแล้วกัน โอเค stage 7แล้วครับ stage 7 stage 7ปึ๊บปึ๊บก็รีบกระโดดครับก่อนที่มันจะเห็นนะครับไอตัวของไออีกคนหนึ่งครับก็คือไอตัวของคนที่เปิดกับดักนะครับรู้สึกว่ามันไม่น่าเฮ้ยอีก20วิว่ะถ้าทันเปล่าวะ ไม่รู้แล้ว dash หนีแล้ว โอ้โห dash ผิด dash มันไปกระแทกไอ้นั่นอะกระแทกไอ้ข้างๆ8วิ8วิทันเปล่าครับ6 5 4 3 2ไม่ทันครับแอะ เรียบร้อยครับ <laughs> โอ้เมื่อกี้ไม่น่าเลย dash โดนกำแพงเต็มๆเลยครับแบบไซส์โค้งแบบกินขอบเต็มๆเลย แนวก็สำหรับตาแรกก็หมดไปเพียงเท่านี้แล้วนะครับต่อไปเดี๋ยวเราไปลองเล่นตาต่อไปกันเลยดีกว่านะครับสำหรับตัวของมินิเกม Deathrun นั่นเองนะครับโอเคมาเดี๋ยวเราไปเข้ารับชมกันดูเลยดีกว่าครับตอนนี้ โอเคครับตอนนี้เราก็ได้อยู่กับตาที่2แล้วนั่นเองนะครับแล้วดูนี่สิครับผมเจอเซรีน่าอีกตาหนึ่งนะครับแซงที่หน้าโดนจูบกำแพงที่หน้ากันเต็มๆกันเลยนะครับตามเมื่อกี้โอเคตอนนี้มันกำลังจะเริ่มนะครับอีก5วิเท่านั้นครับเตรียมตัวครับ ready set go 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 สิมึง จะรอดเปล่าเอ้ยเอ้ยเอ้ยเนี่ยผมว่าผมมีปัญหากับการที่ใช้ไอ้ก้อนตรงกลางเนี่ย แดดไปชนจูบกำแพงอีกแล้วเมื่อกี้ เอ้ยปวดหัวเลยวันนี้ดูซิอันนี้โอเคครับปล่อยเข้าไปปึ๊บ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 โอเคแล้วก็ checkpoint แรกครับ โอเคแล้วก็ได้อันนี้กระโดดไปกระโดดไปกระโดดไปใบบัวบกใบบัวบกทำไมต้องใบบัวบกใบบัวบก โอเคครับแล้วก็แท่งไอ้นี่ไม่ยากครับอันนี้แล้วก็อันต่อไป อุ้ยเสียงระเบิดเสียงระเบิดแปลว่ามันอยู่แถวนี้อยู่แถวนี้อยู่ใช่ไหมใช่ไหมจอชบอกฉันหน่อยจอชจอชจอชโอเคอ๋อนี่ไง พื้นพึ่งแบบมันไล่ขึ้นมาแบบเห็นชัดเจนแล้วครับโอเคอันนี้ พื้นใช่ปะ เอามันดีเลย <laughs> มัน delay นิดนึงงั้นเดี๋ยวต้องให้เวลามันนิดนึงครับโอเคปล่อยไปครับโอเคมาแล้วค่อยๆกระโดดกลับไปทีนึง โอ้เมื่อกี้มีการ delay ไอตัว buff ด้วยครับไหนดูซิโอเคอันนี้ผมยืนก่อนนะ โอเคจับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ <laughs> โอเคเอาใหม่ครับมาเหลืออีก3ชีวิตครับ ยังโอเคอยู่นะที่ผมยังเหลือ3ชีวิตอะถ้าอีก3ชีวิตนี้ผมเอาไปผ่านหมดก็เสร็จแล้วนะครับวันนี้ ไหนดูซิเดี๋ยวเอาใหม่ครับเอาใหม่อ่ะ ได้ jump 2 second อีกไหมโอเคอันนี้เอาใหม่ครับ เนี่ยโอเคได้ละได้ละได้ละอันนี้ได้ละ โอเคครับเมื่อกี้ถ้าถามว่าทำไมถึงมันแบบมันหยุดเลยนะครับตอนที่ผมกระโดดลงไปที่ slime block เมื่อกี้ผมกด shift นะครับคือมันจะหยุดแบบเหมือนว่าอารมณ์ประมาณว่าเกาะพื้นให้ครับแต่ว่าถ้าเป็นแบบปกตินะครับคืออันนี้มันจะเสียเลือดด้วยนะครับถ้าคุณไปกดหยุดนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องระวังกันด้วยนะครับแต่ในที่นี้เนี่ยมันไม่เสียเลือดก็โอเคครับก็สามารถกดหยุดกันได้นะครับก็คือกด shift เอาครับโอเคมา เกิดเกม13 พอยแล้วครับตอนนี้ไหนมีใครยังเข้าเส้นชัยไหมยังไม่มีรู้สึกว่าจะยังไม่มีนะครับโอ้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 แต่แบบนี้นี่แบบนี้ไม่เอาโอ้ยใหญ่เยอะ มีเยอะใหญ่ครับ ไหนเอ้ยตรงนี้ผมว่าไอ้คนเสกกับดักนี่ผมว่าไปไกลแล้วครับตอนนี้ ไม่เห็นแม้แต่ริ้วรอยแม้แต่ฝุ่นละอองเลยครับ แหมโอ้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 แต่เสียงตะเริงแบบนี้นี่ไม่น่าดีครับอ๋อด่านนี้ผมรู้สึกว่า part ที่แล้วผมก็มีปัญหานี่หว่า ไอ้ด่านที่มันเป็นไอ้กระโดดอะเดี๋ยว นั่นไงหายไปแล้วครับ โอเคอันนี้ค่อยๆครับ เนี่ยโอ้ยรอบนี้เอ้ยรอบนี้ได้ว่ะรอบนี้ผ่านว่ะรอบนี้ผ่านเว้ยรอบนี้ผ่านครับไอ้ตรงกระโดดอะครับโอ้ยโอเคโอเค โอเคหน่อยครับมาก็สำหรับตาที่2ก็มีเพียงเท่านี้แล้วนั่นเองนะครับมาเดี๋ยวเราไปต่อกันรอบที่3กันเลยดีกว่าครับ โอ้รอบนี้น่าสนใจนิดนึงครับตรงที่ว่าผมได้เป็นคนเสกกับดักครับรอบนี้ผมไม่ได้เป็น runner เลยครับแต่รอบนี้ผมจะเป็นคนที่ฆ่า runner นั่นเองนะครับก็คือไอ้คนที่มันวิ่งนะครับโอเคมาเดี๋ยวให้นี่มันเตรียมพร้อมตรงนี้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวผมจะเตรียมพร้อมตรงนี้ นะครับโอเคมาเราต้องคิดแผนดีๆครับในการกำจัดผู้เล่นออกไปนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยเราจะสวมบทเป็นคนเลวนิดนึงนะครับไหน ดูหน้าตาผู้น่าสงสารพวกนั้นสิ ช่างน่ากำจัดทิ้งซะเหลือเกินนะ Element Map by Team Nectar โอเค ไหนโอเคมามันใกล้แล้วมันใกล้เริ่มแล้วครับนี่มีการกระตุกไม่ให้เข้าอันนี้ด้วยครับคูล คูลจริงๆครับเอ้ยนี่เนี่ยเอ้ยไอ้นี่เขาอยากกดตรงนี้งั้นเดี๋ยวผมไปตรงนี้แล้วกันนะครับนี่ตรงนี้เลย2 1โอเคเตรียมพร้อมครับ แป๊ะยัง นี่เดี๋ยวมันจะมีคน boost ครับ boost ไม่ boost ไม่รู้แล้วเอามันแยกกดไปแล้วโอเคปล่อยมันไป ปั๊บโอเคตายไปครับ เอ้ยไอ้นั่นมันรู้ทันครับมันยังตั้งสติทันอยู่โอเคมาเดี๋ยวผมมาตรงนี้ก่อนแล้วกัน เพราะว่าเดี๋ยวผมรอ ปล่อยน้ำไปโอเคช้าไปครับโอเคแล้วก็เดี๋ยวตรงนี้เนี่ยยังมีครับยังมีให้กดอีก น่าจะได้สักคนนะครับโอเคเมื่อกี้ผมรู้สึกว่าจะได้ยินเสียงแห่งเสียงดังแป๊ะๆเสียงแห่งแบบความอิ่มครับโอเคแล้วอันนี้น่าจะเป็นยิงใช่ไหมโอเค เอ้ยเดี๋ยวให้อันนี้มันกดไปแล้วกันผมไปกดตรงนู้นละไอ้นี่ถ้าทางเขาอยากกดเยอะครับโอเคมาตรงนี้เลยแล้วกันนี่ ตรงนี้เลย มาระเบิดตรงนี้ครับผมรอเลย ตายไปเรียบร้อยครับโอเคมาอีกอันหนึ่งครับ อันต่อไปไหนดูซิอันต่อไป ยังไม่เหลือแล้วไงนั่นไงเรียบร้อยครับไปอีกหนึ่งครับ ไหนน่าจะเป็นสีแดงปะอันนี้ โอเคครับน่าจะเป็นสีแดงไหนดูซิตืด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 นั่นไงรีบเขารีบกดไปหน่อยครับโอเคปล่อยเข้าไปไม่เป็นไรครับมาเพราะฉะนั้นอันนี้อันต่อไปครับ ไหนดูซิ Insane Oven เหรอ อย่างเอ้าโอ้ยผมไม่น่ากดรีบกดเลย อันนี้แล้วกันอ่ะ ไม่ตกว่ะอ๋ออันนี้มันมันมีใยนี่ว่ะโอเคงั้นเดี๋ยวผมปล่อยอันนี้ให้เขากดไปนั่นไง บุ้มได้ไหมโอ้ไม่ได้โอ้โหนั่นรอดครับ แชท เอ้ยมันรอดด้วยเว้ย นี่งั้นผมมาตรงนี้แล้วกันนี่เดี๋ยวปล่อยนั่นไปก่อนครับ นั่นไงเรียบร้อยครับหายไปอีกหนึ่งครับโอเค มาแล้วก็ผมมาตรงนี้ก่อนดีกว่า จุ๊บเรียบร้อยครับหายไปอีกหนึ่งครับ ดูซิยังครับเพราะผมจะรอตรงนี้อยากกินตรงเนี้ย น่ากินครับ มันดูน่าอร่อยครับ ไหนดูซิแถวนี้ยังครับนั่นไงตกไปเรื่อยๆครับ แปะ <laughs> โอเคครับมาไอ้นี่โอเคตรงนู้นน่าจะเตรียมพร้อมแล้วครับ ยังแปะได้ยินเสียงแปะแปะอยู่ครับอีก45วิครับเราต้องเก็บอีกเรื่อยๆครับตอนนี้อ๋อสีแดงนั่นใช่ไหม โอเคเดี๋ยวผมจะรอดูครับว่าจะมีใครไม่รอดอีกไหมครับ โอเคอันนั้นน่าจะตกเองครับเดี๋ยวเอ้ย ยัง ตรงนี้กระโดดเขาจะกระโดดขึ้นได้ครับนั่นอันเขาขึ้นได้ครับ โอเคเหลือตรงนี้ครับเดี๋ยวดูครับว่าเขาจะผ่านตรงนี้ได้หรือไม่ถ้าเขาผ่านเราก็จะเตรียมตัวฆ่าเขาทันทีนะครับ2อ้าวโอ้โห อยากฆ่าทิ้งอะ <laughs> โดนเขาแย่งเฉยเลยโอเคปล่อยเขาไปครับมาอ่ะ โอเค ครับเมื่อกี้เขาผิดพลาดมีผิดพลาดนิดนึงครับกระโดดตกไปครับโอเคมันงั้นเราไปดักตรงนี้เลยดีกว่าครับมากดอีกสักครั้งหน่อย เดี๋ยวดูสิ3 2 1มันให้เรากดได้ไหมผมกดไม่ได้โอเคปุ๊บโอเค เรียบร้อยครับผมสำหรับตาที่เราจะได้เป็นนักฆ่าบ้างนะครับนานๆทีได้นะครับปกติผมจะไม่ค่อยได้เป็นฝั่งตัวของไอ้ฝั่งแอปฝั่งที่เป็นคนเล่นกดกับดักนะครับ โอเคก็สำหรับวันนี้เนี่ยก็มีเพียงเท่านี้แล้วนะครับสำหรับตัวของมินิเกม Deathrun นั่นเองนะครับหากใครดูแล้วติดใจก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe กันด้วยนั่นเองนะครับแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์นะครับว่าช่วงนี้เนี่ยอยากเห็น ผมเล่นมินิเกมอันไหนเป็นพิเศษหรือว่าอยากให้ผมทำคลิปแนวไหนเป็นพิเศษก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับใต้คลิปนี้เลย นะครับโอเคแล้วก็เรื่องของตัวของไอแบบฟอร์มนะครับผมก็ฝากทำด้วยนั่นเองนะครับสำหรับท่านผู้ชมทางบ้านนะครับแล้วก็เดี๋ยวผลประกาศเนี่ยเดี๋ยวผมจะประกาศใน Facebook ไว้ก่อนนะครับส่วนตัวของวันที่16เนี่ยก็คือวันที่ผมจะเริ่มทำซีรีส์เป็นวันแรกเนี่ยผมก็จะเริ่มถ่ายตัวของมินิเกมที่ได้รับการเลือกมากที่สุดนั่นเองนะครับโอเคมาสำหรับวันนี้เนี่ยผมก็ขออำลากันเพียงเท่านี้กันก่อนนะครับสวัสดีครับ โอ้เฮ้ยหากใครชอบหรือติดใจคลิปวิดีโอของผมก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมติดตามผมที่ Facebook ส่วนตัวของผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำผลงานของผมต่อนะครับ